ไปดูกิจกรรมของโรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่กันบ้างค่ะ มีการจัดกิจกรรม Open House นะคะ ที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ โดยเมื่อระหว่าง สามถึงห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่นะคะ โรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่ได้จัดกิจกรรม Open House ค่ะ โดยตลอดทั้ง สาม วันนะคะ มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ เพื่อให้ผู้ปกครองได้สอบถามข้อมูลการเรียนการสอนของโรงเรียนรวมทั้งมีการเสวนาค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจและก็ มาตรฐานของโรงเรียน ซึ่งผู้เข้าร่วมเสวนาก็มีทั้งคุณพิษพัฒโนนะคะผู้จัดการโรงเรียน มิสเตอร์มาตินลี และก็ตัวแทนผู้ปกครองที่ส่งลูกเข้าเรียนที่นี่ด้วย สำหรับโรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่นะคะ จัดการเรียนการสอนจากหลักสูตรนานาชาติแห่งประเทศอังกฤษ และก็จัดให้มีการเรียนวิชาภาษาไทย วัฒนธรรมไทย และประวัติศาสตร์ไทย โดยยึดกรอบตามมาตรฐานการเรียนรู้สาระ การเรียนรู้วิชาภาษาไทย และวัฒนธรรมไทยในโรงเรียนนานาชาติ โดยกลุ่มงานสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้หลักสูตรนานาชาติแห่งประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่า National นะคะ Curriculum in England รับนักเรียนระดับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมปลาย โดยแบ่งหลักสูตรออกเป็น หก ระดับค่ะ คือปฐมวัย แล้วก็ระดับ Year หนึ่ง ถึง Year สอง Year สาม ถึง Year หก Year เจ็ด ถึง Year เก้า แล้วก็ Year สิบ ถึง Year สิบเอ็ด และสุดท้ายคือระดับ A Level นะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการศึกษาทั้งหมด สิบห้า ปีค่ะ แต่ว่าจะแบ่งภาคการศึกษาในแต่ละปีออกเป็น สาม ภาคเรียน มุ่งเน้นความเป็นมาตรฐานสากลทางด้านวิชาการ ด้านการใช้หลักสูตรนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณทิพวรรณพัฒโนผู้รับใบอนุญาตและบริหารงาน โดยคุณพิษพัฒโนผู้จัดการทั่วไปของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็บอกว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็เปิดให้บริการมาหลายปีแล้วนะคะ และก็มีผู้สำเร็จการศึกษาจากที่นี่เนี่ยหลากหลายรุ่นแล้วด้วย เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการทั่วไปของโรงเรียนแห่งนี้รวมไปถึงบรรดาผู้ปกครองค่ะที่ได้ให้สัมภาษณ์กับเราหลังจากที่ส่งหลานมาเรียนที่นี่แล้วด้วยไปฟังกันดูค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะครับจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการแนะนำของโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งปีนี้ได้เข้าเข้าสู่ปีที่ สาม ของเราแล้ว แต่ว่าเราเราเชื่อว่าอีกหลาย ๆ ท่านยังไม่เคยได้ยินถึงโรงเรียนของเรา ซึ่งตอนนี้นะครับผมโรงเรียนของเราเนี่ยก็ มีละมีน้อง ๆ ทั้งหมด ตั้งแต่สองขวบขึ้นไปจนถึงเด็กอายุ สิบแปด ปี หรือก็คือน้องๆชั้นมัธยม หก นั่นเองสูตรนะครับผมหลักสูตรก็ใช้ International Primary Curriculum แต่ละคลาสนะครับผมคือต้องเราโฟกัสตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เลยเนาะเด็กเล็ก ๆ ของเราเนี่ยเราก็กำหนดก็อยู่ไม่ให้เกินประมาณ สิบ สิบแปด ประมาณนี้ไม่ถึงไม่ห้ามถึงก็ห้ามเกิน สิบแปด ประมาณนั้นครับเพราะว่าเราเราคำนึงถึงว่า หนึ่งจำนวนจำนวนนักเรียนมากขึ้นเนี่ยการดูแลทั่วถึงเอาใจใส่ ของครูเนี่ยก็จะยากขึ้นตามไปด้วยครับผม แล้วก็พออ่าเพิ่มขึ้นมาจนถึงในระดับชั้นของนักเรียนชั้นมัธยมเนี่ยก็จะเป็นอีกอีกระก็จะเป็นอีกจำนวนหนึ่งครับผมสำหรับผู้แม่ผู้ปกครองนะครับที่มีความสนใจอาจะให้ส่งน้องๆเข้ามาใน เรียนระบบโรงเรียนนานาชาติ หรือว่ามีความสนใจที่เพื่อจะขอข้อมูลเพิ่ม ทางพวกผมยินดีครับผมพวกผมอยู่ในตรงเขต แปด ไม่ไกลจากเมือง ทางโรงเรียนเรานะครับ ก็เปิดรับสมัครน้องๆ ตั้งแต่อายุ สอง ขวบขึ้นไป จนถึงน้องๆอายุ สิบแปด ปีนะครับ สามารถติดตามพวกเราได้นะครับทาง Facebook ครับผม sih dot school ครับผม หรือว่าโทรติดต่อพวกเราได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง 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 ครับ
ขณะที่พ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านนะคะที่เดินทางไปส่งบุตรหลานเข้าเรียนหลักสูตรของที่นี่เองหลายคนก็บอกนะคะว่าพอใจกับผลการเรียนและที่สำคัญยังเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กๆได้เรียนในหลักสูตรอินเตอร์อีกด้วยไปฟังกันดูค่ะ
อ่าทำไมถึงให้ลูกมาเลือกเรียน International School ใช่ไหมคะ เพราะว่าอยากให้ลูกเนี่ยคิดนอกกรอบ แล้วก็ได้เรียนเอ่อได้เรียนรู้ผ่านการเล่น แล้วก็พัฒนาการให้เกิดเอ่อ สามารถใช้ชีวิตอยู่ใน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 สังคมได้อย่างมีความสุข รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ส่วนความรู้เนี่ยวิชาการเนี่ยเราหาเอาเราหาครูมาสอนก็ได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ได้ แต่การพัฒนาการของลูกเนี่ยสำคัญที่สุด และที่สุดคือความสุขของลูก การที่ลูกได้ไป playground สวยๆ playground ที่ใหญ่ ๆ สนามเด็กเล่นใหญ่ๆเนี่ยคือความสุขที่สุดแล้วของเด็กค่ะ